สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งหรือว่าห้าพยัคฆ์หนีและนี่ก็คือด่านสุดท้ายของเกมด่านสุดท้ายที่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บอสของด่านนี้นั่นก็คือทัตสึมากิ UR ตัวละคร UR ตัวแรกสายไล่ ulti และสถานะบอกเลยสายฟรีแกไม่รอดแน่และสายเติมจะไหวหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnext ไปสองล้าน sub ด้วยนะจ้าสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งหรือว่าห้าพยัคฆ์หนีนะครับแน่นอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Nnext กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับกับเซิร์ฟเวอร์สองหนึ่งศูนย์นะครับก็คือ ไอ ดี ลุงสองหนึ่งศูนย์นะครับที่เราได้ทำการรีวิวไปตอนนี้ก็พลังอยู่ที่สามร้อยห้าล้านแล้วนะครับแล้วก็ยังอันดับหนึ่งของเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่สองเขายังสองร้อยสามล้านอยู่นะครับก็คือพี่เบียร์นะพี่เบียร์ก็อยู่ในกลุ่มไลน์เหมือนกันนะส่วนมากกิวลุงยุทธจะอยู่ในกลุ่มไลน์หมดเลยเนี่ยผมก็ได้ทำการรู้จักกับพวกพี่ๆในกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ที่แน่นอนนะครับตอนนี้ลุงสองหนึ่งศูนย์เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วนี่ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยด่านเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กันนี่ครับและทีมของผมที่จะไปลุยในวันนี้ก็จะเป็นโกคัตสึนะครับโบลอนนะครับแฟนประกายแสงนะครับซุยริวคิงแล้วก็เกลวินนั่นเองนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป test นะครับมาดูกันว่าด่านหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับเป็นด่านสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะมีต่อหรือเปล่านะครับก็ต้องรอทางตัวเกมอัปเดตเนี่ยเพราะตอนนี้ยังไม่มีถนนตัดไปที่ด่านถัดไปนะครับตอนนี้คือด่านสุดท้ายจะเป็นบอสทัตสึมากิ UR เนี่ยมาดูกันว่าสายเติมกับสายฟรีนะครับจะไหวกับด่านนี้ไหมนะเออแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnext ของเราไปสองล้าน sub ด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามลดมากเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnext ของเราไปสองล้าน sub นะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครก็พลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach คุกกี้ลัดโปเกมอนสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติกเกอร์เท่ๆใช้เลยนะครับขอบคุณครับมาครับ แล้วกดเข้าด่านไปก่อนเลยนะครับปึ๊บตอนนี้เสียงแถวบ้านผมก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนจริงเนี่ยก็ไม่อัดก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไม่มีคลิปลงในวันแม่เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติเนี่ยก็ขอให้น้องๆทุกคนเป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะเดี๋ยวผมจะเริ่มมาที่ตัวแรกเลยนะครับมาตัวแรกที่เราเจอนั่นคือ Atomic เอส เอส อาร์ บวกนะครับตัวนี้คือดีนะเป็นตัวแรก ulti ตัวแรกๆเลยนะที่เข้ามาในเกมนี้เนี่ยคือฟันธรรมดาก็สามารถตัดเลือดได้แล้วก็ทำการไล่ ulti ได้ด้วยนะครับเมื่อมีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะฝั่งเขาหรือฝั่งเรานะครับสามารถเด้งเลือดของตัวเองได้แล้วก็มีลด damage คือโกงจัดๆนะครับแล้วตัวที่สองก็จะเป็นแฟลชประกายแสงนะตัวนี้ก็เป็นตัว buff speed ตัวหนึ่งนะครับที่ดีนะครับก็คือมีหลบหลีกด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มลูกไฟแล้วก็ตัดลูกไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวที่สามที่เราเจอก็จะเป็นกระบองเหล็ก เอส เอส อาร์ บวกนะครับตัวนี้คือสามารถหนึ่งหกทั้งทีมกับฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับคือลุกมาปั่นลุกมาปั่นนะโหดจัดนะครับแล้วก็ตัวที่สี่ที่เราเจอนั่นคือจักรพรรดิเด็กนะครับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ เอส เอส อาร์ บวกตัวแรกนะครับเป็น meta เอส เอส อาร์ บวกคือมีน้องหมานะคอยไล่ต่อยเพิ่มเลือดเนี่ยแล้วก็ ulti หมู่อีกต่างหากนะตัวนี้ก็เป็นตัวแจ้งเกิดของพี่ห้าพยัคฆ์เลยนะเดี๋ยวผมเสกให้ดูปึ๊บ
เสื้อผ้าแต่ลองได้ทุกตัว กูอยากชอบครับผมทุกคน ขอลองสักตัวดินาย คุณห้าพยัคฆ์มาครับผม ขอจักรพรรดิ
อ่ะเป็นไงแจ้งเกิดปะล่ะเออกายหงิดถึงก็ต้องมาหวดเนี่ยครับแล้วก็ตัวถัดไปก็จะเป็นอัศวินกับเพื่อนหรืออัศวินจากกลนั่นเองนะครับก็เป็นตัวคอตัวหนึ่งที่ติด meta ทุกวันนี้เขายังใช้กันอยู่เนี่ยเพราะว่าเอาไปเล่นสามทีมได้นั่นเองนะครับตัวที่เราจะเจอถัดไปก็จะเป็นเมทัลไนท์นะครับทุกวันนี้เขาก็ยังเล่นกันอยู่เนี่ยเพราะว่าตัวมันมี stun เนี่ย stun สาม stun สี่เนี่ยคือ stun ดีกว่าเจ้าเกวิน UR ตัวล่าสุดอีกนะครับ <laughs> เจ้าเมทัลไนท์เขาก็ยังเล่นกันอยู่นะที่เราเจอถัดไปเนี่ยแล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับตัวนี้คือไม่ปฏิเสธเลยนะว่า ulti มันแรงจัดนะครับยิ่งคือมันโจมตีตัวเดียวอยู่แล้วด้วยนะครับคือตะปบทีนี่คือฝั่งตรงข้ามต้องตายหนึ่งตัวแล้วก็พอไล่ combo กับราชาทะเลลึกนะคือโหดจัดๆเลยนะของหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยครับแล้วก็ตัวถัดไปก็เป็นแทงท็อปมาสเตอร์เนี่ยก็จะมีลูกน้องนะครับไอ้จ่อยนะคอยต่อยโล่เกริวนะครับแถมยังสะท้อนได้นะครับแล้วก็สามารถทำลายโล่เกริวได้นะครับในส่วนของแทงท็อปมาสเตอร์นะครับตัวถัดไปก็จะเป็นพี่ดำ เอส อาร์ บวกเนี่ยคือมิเทหรือในเนี่ยครับเออตัวนี้ก็สามารถสะท้อนได้มีตายเกิดแล้วก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนได้เนี่ยตัวนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะที่ผมเห็นนะคือโกงจัดเนี่ยครับแล้วตัวถัดมาที่เราเจอนะคือบอสเองเนี่ยบอสทัตสึมากิ UR นะผมบอกกันนะพอกดเข้าไปในด่านนะมันไม่ได้มีแค่ทัต UR นะมันมีกระบองเหล็ก UR มีคิง UR ซุยริว UR ทัต UR นะคือโกงจัดๆเลยนะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสายฟรีจะไหวหรือเปล่าแล้วสายเติมจะไหวไหมนะแต่ผมได้ทำการผ่านมาแล้วนะบอก ไอ ดี นี้เติมไปห้าล้าน <laughs> ไอ ดี นี้เติมห้าล้านนะไม่ไหวไม่รู้จะพูดไงนะแต่ส่วนของสายฟรีผมก็ไม่มั่นใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับอ่ะ แล้วก็พูดมาโม้เกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา test เลยนะครับว่าบอสของด่านนี้มันโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะเพราะผู้ติดตามลดเหลือเกินนะครับจากล้านเจ็ดตอนนี้เหลือล้านหกแล้วนะผู้ติดตามของเรานะครับมาปึ๊บเปิดสนามมาเนี่ยตอนนี้นะครับดูฝั่งตรงข้ามนะครับซุยริว UR นะครับคิง UR นะกระบองเหล็ก UR ทัตสึมากิ UR เป็นเกนจิสายฟ้าแล้วก็เป็นหน้ากากหวานเนี่ยฝั่งเราก็ buff rune เขียวไปเนี่ยแล้วก็เปิดมาจากลูกเตะฮอโดจากเกวินนะครับเตะไปที่ stun โบเข้าไปนะครับที่แถวกลางนะครับ stun เป็นกระบองเหล็กแล้วก็เป็นทัตสึมากิแล้วก็ไล่ ulti นะครับเสียงแห่งความหวังจากคิงเนี่ยได้เวลาครับเด้งเลือดครับโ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 บแล้วก็พาเพื่อนไล่ ulti ครับจังหวะนี้ปึ๊บลูกเตะฮอโดอีกหนึ่งทีนะครับจากเกวินนะไปที่แถวกลางครับโบตั้มอุ้ยแรงจัดนะครับโดน stun ไปเนี่ยแล้วก็ซุยริวเข้าไปไล่ต่อยเนี่ยฝั่งตรงข้ามคือเหมือนจะเลือดแทบไม่ลดเลยนะขนาดซุยริวเราปั้นสุดนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ห้าล้านกว่านะครับโบก็แฟดประกายแสงเข้าไปทิ่มหนึ่งทีนะครับฟึบแล้วคิงนะครับเสียงแห่งความหมายหนึ่งทีนะครับฟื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 บเด้งเลื่อนไปนะครับแล้วก็พาเพื่อนไล่ตีอีกหนึ่งทีนี่ครับซุยริวต่อยไปที่สามตัวหน้าครับจังหวะนี้มาต่อครับฟึบคิงมาอีกหนึ่งรอบนะครับเสียงแห่งความหวังครับฟืบฟืบฟืบได้เวลาพาเพื่อนไล่ตีแล้วก็เด้งเลื่อนไปนะครับปึ๊บนี่ขนาดเรา stun ไปสองนะฝั่งตรงข้ามยังไม่สวนกลับมานะครับแล้วก็หมัดมังกรเหินพาจากซุยริวครับเหยียบพื้นแล้วก็ต่อยที่สามตัวหน้าครับโบเข้าไปนะฝั่งตรงข้ามคือแทบไม่รู้สึกรู้สานะคือมันยังยืนได้อยู่นะดูดิคือมันเหนียวนะเอาจริงเนี่ยดูดิขนาดซุยริวไล่ต่อยขนาดนี้มันก็ยังยืนกันได้อยู่นะเลือดแทบไม่กระดิกเลยนะปึ๊บ คิงเนี่ยได้เวลาไล่ตีอีกหนึ่งทีเนี่ยครับปึ๊บแล้วก็พาเพื่อนไล่ตีครับลูกเตะทอร์นาโดครับแต่มันเตะซ้ำมาที่แถวกลางอย่างเดียวเลยนะครับเกวินของเราครับโบเข้ามานะครับที่แถวกลางนะกระบองเหล็กเกือบตายเลยนะครับแล้วก็ซุยริวเข้าไปไล่ต่อยหนึ่งทีตอนนี้กระบองเหล็กฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับร่วงแล้วนะครับเคนจิก็ตายไปหนึ่งทีบทเพลงบันดาลใจอย่างหน้ากากหวานฝั่งตรงข้ามครับได้เวลาร้องเพลงมาครับฟื้บก็ตัดเลือดครับโอ้โหตัดเลือดไปสองตัวนะครับแล้วก็ได้เวลาครับคิงยูอาจากฝั่งตรงข้ามนะครับสวนกลับมาเหมือนกันนะครับฟื้บฟื้บฟื้บเด้งเลือดนะครับแล้วก็พาเพื่อนไล่ ulti มาแต่ตอนนี้ทัตสึมากิฝั่งตรงข้ามโดน stun อยู่ครับแต่ว่าได้ไล่ ulti จาก passive ของคิงครับโบมาหนึ่งทีครับเราติดสนามพลังทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วก็ได้เวลาบทเพลงบันดาลใจจากหน้ากากหวานอีกหนึ่งรอบเนี่ยฟึบมาครับ แล้วก็ได้เวลาครับตัดเลือดไหมไม่ตัดเลือดเนี่ยครับยังไม่ตัดเลือดเนี่ยแฟนประกายแสงของเราครับได้เวลาครับ ulti ไปครับแสงไฟโจมตีครับโบไปหนึ่งทีนะฝั่งตรงข้ามก็ยังยืนได้อยู่นะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยปึ๊บมาครับโอเคสื่อของเราได้เวลาออกลงครับแส้ฟาดทลายภูเขาครับโบโบโบไปที่ซุยริวกับคิงนะครับแต่ซุยริวยังไม่ตายเนี่ยครับยังยืนได้อยู่นะครับตอนนี้ดาบแดงทำงานครับเรียบร้อยครับซุยริวลงไปนอนนะครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือเพียงสามตัวนะครับปืนใหญ่ทำลายถล่มดาวจากโบลอครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ฉีดครับ สามตัวนะครับโอ้ยโดนไปสองร้อยกว่าล้านเนี่ยฝั่งตรงข้ามยังยืนได้อยู่นะมาครับแล้วก็ได้เวลาเสียงแห่งความหวังจากคิงฝั่งตรงข้ามหนึ่งทีนะครับได้เวลาสไลด์มาเหมือนไมเคิลแจ็คสันมาหนึ่งทีนะครับแล้วก็เด้งเลือดพาเพื่อนไล่ตีครับคือจีโบเยียทัตสึมุกิครับโบเข้ามานะครับดีนะเรามีการรับ damage เนี่ยฟูบุกิสามต่อยหนึ่งทีนะครับโบเข้ามาครับเอาเรื่องจัดนะอย่างอีกาเราเลือดเหลืออย่างละครึ่งหลอดนะถือว่ายังยืนได้อยู่นะเข้าสู่ turn ที่สองครับจังหวะนี้มาครับลูกเตะของเราโดนจากเกวินครับเตะมาที่ทัตสึมุกิครับ โบตั้มตอนนี้ทัดสามหลอดนะครับเหลือสองหลอดนะแล้วก็โดนไปเนี่ยแล้วก็เสียงให้ความหวังจากคิงอีกหนึ่งทีครับฟื้บฟื้บฟื้บดาวลาไล่ ulti ครับพาเพื่อนไล่ ulti อีกหนึ่งรอบนี้ครับลูกเตะทอร์นาโดฮึบ เตะไปที่คิงนะครับบับ ตั้มโบคอแทบหักเลยครับเลือดเหลือแปดหลอดนะครับซุยริวเข้าไปไล่ต่อยอีกหนึ่งทีครับฝั่งตรงข้ามเลือดเหลืออย่างละแปดหลอดอย่างละสองหลอดนะครับแสงไฟโจมตีไฟประกายแสงหนึ่งทีเข้าไปทิ่มครับโบเข้ามาครับยี่สิบเจ็ดล้านครับทัตสึมากิใกล้ตายอันนี้ครับเสียงแห่งความหวังจากคิงเรามาอีกหนึ่งทีครับฟื้บฟื้บฟื้บได้ครับได้เวลาไล่ ulti อีกหนึ่งทีครับมาครับซุยริวเข้าไปไล่ต่อยนะครับตอนนี้ทัตสึมากิตายไปที่เรียบร้อยนะครับเหลือหน้ากากหวานกับคิงนะครับเลือดเหลืออย่างเจ็ดหลอดนะครับเสียงแห่งความหวังจากคิงเราครับปึ๊บได้เวลาครับหัวใจทำงานแล้วก็พาเพื่อนไล่ ulti ไปฟึบนี่ครับตอนนี้คิงฝั่งตรงข้ามเหลือหกหลอดเนี่ยมังกรเหินนภาจากซุยริวครับเหยียบหน้าครับแล้วก็ต่อยตับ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 เข้าไปเนี่ยคิงเหลือสี่หลอดแล้วก็ต่อยซ้ำอีกหนึ่งทีแล้วก็ต่อยซ้ำอีกหนึ่งทีแล้วก็ต่อยซ้ำอีกหนึ่งทีจบไหมครับยังไม่จบครับเลือดเหลือเงียบอีกปิดหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือแค่หน้ากากหวานตัวเดียวเท่านั้นนะหน้ากากหวานเข้ามาตัดเลือดที่โกเฮสึครับได้เวลาครับไซตามะครับหมัดธรรมดาครับตั้มเรียบร้อยครับจบเนี่ยครับด่านร้อยสี่สิบสี่เนี่ยครับเออก็ไม่โหดเท่าไหร่นะแต่คิดว่าถ้าสายฟรีนะครับไม่มีตัว buff speed ก็อาจจะโดนกระบองเหล็กฟาดโดน ซุยริวของมันไล่ต่อยโดนทัตสึมากิเปิดก่อนนะครับแต่ดีตรงที่ผมมีเกียววินแล้วก็มีแฟลชประกายแสงนะครับก็เลยทำการ buff speed ทั้งสองแถวแล้วก็ได้เปิดก่อนฝั่งตรงข้ามนะแต่ถ้าสายฟรีโดนมันฟาดโดนซุยริวมาต่อยโดนคิงมาเปิดก่อนก็อาจจะตุยเย่ได้เหมือนกันนะก็ประมาณนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการพาทุกคนมาลุยด่านร้อยสี่สิบสี่แล้วนะครับก็ ใครนะครับที่เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็สามารถมา test ได้นะว่ามันโหดขนาดไหนแล้วก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม